อันนี้นะครับเหรียญจอบนะครับหลวงพ่อสงฆ์ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับหลังหลวงพ่อรอดนะครับ หลังหลวงพ่อรอดวัดโฆสิตารามจังหวัดภูเก็ตนะครับ หลวงพ่อรอดก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่เป็นเนื้ออาปาก้านะครับ นี่ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ เป็นเหรียญเล็กก็จริงนะครับแต่ว่าแกะพิมพ์ได้คมชัดมากนะครับ นี่นี่เป็นเนื้ออาปาก้านะครับ นี่ใบหน้าหลวงพ่อสงฆ์นะครับมีเมตตาด้วยนะครับ นี่ครับมาดูตอนนี้มาดูด้านหลวงพ่อรอดนะครับ ด้านหลวงพ่อรอดก็เห็น ความคมชัดของใบหน้านะครับดูนะครับจีวรนะครับ คมชัดมากนะครับ ตกสอนนะครับ หลวงพ่อรอดภูเก็ตนะครับ นี่ มาดูหูปิ้นนะครับ นี่รอยหูมีหูปิ้นมีเนื้อมีเนื้อปิ้นนะครับ ขอบข้างนะครับนี่ขอบข้าง จะเป็นปั๊มกินครึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ มาตรฐานพระแท้พศนี้นะครับ นี่เป็นหยาบบ้างละเอียดบ้างนะครับเป็นบ้างรอยบ้างนะครับ นี่ ด้านล่างนะครับ นี่เนื้ออัลปาก้านะครับ ถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้านี่ก็ต้องมี สามพัน นะครับสวยๆนะครับ ประมาณนะครับแต่ราคาโดยประมาณ สามพัน นะครับ นี่